นาครับผม กบนา กบธรรมชาติ บ่ว่าจะเป็นแมงจีโปมครับ ปลาแม่น้ำโขงพี่น้อง เทา โอ้ย หลายแฮง บ่ว่าจะเป็นกบนาเป็นถุงเลย เป็นถุง ถุงละ 100 บาท ถุงละ 150 บาทก็มีเด้อพี่น้อง แล้วแต่ไซส์พี่น้อง เห็ด มีหอยครับพี่น้อง หอยเดื่อหรือว่าหอยเดื่อหรือว่าหอยอันนั้น หอยในขอนไม้นะพี่น้อง ทุกคนเพิ่นก็เอาไปกินกับตำส้มตำหยังครับผม สวัสดีครับพี่น้อง มาพบกับสี่แยก สี่แยกพามาเบิ่งอาหารการกินสองฝั่งโขงครับผม มื้อนี้พามาเบิ่งอาหารการกินสองฝั่งโขงก็หลายๆ ครับพี่น้อง ปลากะปูนาว่าซั่นนะครับผม มื้อนี้สี่แยกพามาเบิ่งอาหารการกินครับ กะปูแล้วสดเด้ออีแม่ กะปูนะครับ กะปูนาพี่น้อง โอ้ย กะปูมันสดแฮงนะครับ กะปูเป็นกิโล บางเจ้ามันก็ขายบ่คือกันเด้อพี่น้องเด้อ บางคนมาถามว่า เอ้า คือกันคือขายบ่กัน แต่ละเจ้ามันขายบ่คือกันว่าซั่นนะครับ เทาครับพี่น้อง ทั้งเทาทั้งก้อย ปลาแม่น้ำโขงว่าซั่นนะครับ กะปูพี่น้อง กะปูที่เพิ่นลวกมาแล้วนะ ว่าจะเป็นกะปูเห็ดฟางครับผม ส่วนทางนี้ เห็ดฟางเพิ่นขายเป็นกิโล กิโลละ 100 บาทก็มีพี่น้อง เห็ดฟาง บ่ว่าจะเป็นเห็ดฟาง แมงจุจีครับผม
20 บาทจ้า จานหนึ่ง 20 บาท สามจาน 50
ได้บักได้หลายพี่น้อง แมงจุจีเพิ่น บรรยากาศสดๆ ครับพี่น้อง ตลาดนัดไทยลาวครับผม โอ้ น้ำโขงลดลงแล้วพี่น้องมื้อนี้ น้ำเริ่มลดลงแล้ว เริ่มลดลงหลายแล้ว แต่เพียงออกพรรษามาช่วงหนึ่งนี่เต็มเบิดเลยครับพี่น้อง บรรยากาศสดๆ สี่แยกพามาเบิ่งอาหารการกินของพี่น้องทางเมืองลาว อู่ข้าวอู่น้ำ สองฝั่งโขงครับ แมลงรวม ปลานาง หรือว่าปลาเนื้ออ่อนครับ ปลาเนื้ออ่อนหลายแฮง ปลาเนื้ออ่อนเนาะ ก็ได้มักเอาไปแกงซั่นนะครับผม แมงจุจีก็เต็มช่วงนี้ เอาไปใส่แกงหน่อไม้ครับผม แมงจุจี เครื่องในเอาไป ไผมักเอาไปต้มครับผม เครื่องในถุงละ 100 บาทครับ ปลาสะออนปลา บ่ว่าสิเป็นปลาแม่น้ำโขง ปลาเนื้ออ่อนครับ
ปลาน้ำโขงแค่ได้ไหม
กะปูแลงครับพี่น้อง กะปูแลงหลายแฮง บ่ว่าสิเป็นปลานางครับ ปลาเนื้ออ่อนๆ ครับ บักสะตอ เห็ดจูบ เห็ดหอยจูบครับผม หอยจูบหลายแฮง กะปูแลงครับผม กะปูแลงครับผมพี่น้อง กบนา เห็ดหวายอ่อนพี่น้องเอ้ย ปลาไหลโซนทางนี้ ปลาไหลก็มีหลาย บ่ว่าจะเป็นแมงจีโปมจั่งซี้นะครับ ไม่ น่า ทับทิม รังนกแท้ครับผม บ่ว่าสิเป็นแมงจีโปมนั่นนี่ครับนี่ บ่ว่าสิเป็นแมงจีโปม ป๊าด ตัวบักกะบก บักกะบกมาเป็นกระสอบเลย บักกะบกหลายแฮงช่วงนี้ ฤดูกาลมันได้ออกพรรษาแล้วก็หลาย บักกะบกก็หลาย เป็นกระสอบบักใหญ่พี่น้อง บักกะบกเพิ่น อาหารทะเลครับผม ข้าวจี่โซนทางนี้ว่าข้าวจี่ไม้อ้อยไฟ น่องงัว หมากกล้วยตานีครับผม หน่อไม้ หมากพริก ส่วนหลายโซนเกษตรพี่น้องเอ้ย โซนทางนี้ โซนเกษตรดอกโซนทางนี้ กะปูแลงครับผม กะปูแลงก็มีหลายบ่ ปูแลงถุงละ 50 บาท บ่ว่าสิเป็นแมงแคงคอจั่งซี้ครับผม แมงแคงคอเพิ่น อะโวคาโดครับพี่น้อง อะโวคาโดกิโลละ 60 บาทเด้อพี่น้องเด้อ กิโลละ 60 บาทครับ ข่าขิงกะหล่ำไปซั่นนะครับผม ข่าขิงกะหล่ำหมากพริกครับ โอ้ย สาวน้อยมาขายของซอยแม่ครับผม บ่ว่าจะเป็น ส่วนจะเป็นบักเขือ กะหล่ำ บักพริก บักฟักแม้วว่าซั่นครับ ไม้กวาดถูกพี่น้องเอ้ย ถูกแฮงไม้กวาดโซนนั้นนี่ครับ บ่ว่าจะเป็นไม้กวาด หมากพริก หน่อไม้ว่าซั่นนะครับผม หมากแตง หมากพริกหลาย ส่วนนั้นจะเป็นโซนเกษตร ว่าจะเป็นอะโวคาโด ผำซั่นนะครับ โอ้ อันนั้นเทาครับผม บรรยากาศตลาดนัดไทยลาวหลายแฮง อะโวคาโดนี่ก็หลาย กิโลละ 60 บาท ทับทิมก็มี บรรยากาศหน้าร้านสดๆ เลยครับผม ของอยู่ของกิน อู่ข้าวอู่น้ำ ทางพี่น้องทางเมืองลาวเพิ่นนำมาขายนี่นะครับ เปิ้นลูกละ 10 บาท แอปเปิ้ล ว่าจะเป็นบักพร้าวเผาจั่งซี้นะครับ พร้าวเผา องุ่น ส้มโอลูกละ 20 บาทครับ เขียงงามๆ เขียงงามๆ ส่วนหลายหนังเค็ม ตะไคร้ หนังเค็ม หนังควายที่เพิ่นต้มแล้วจั่งซี้ก็มีนะครับผม พริกผง บักข้าวคั่ว โซนทางนี้ละ ข้าวจี่พี่น้อง ข้าวจี่ จี่หอมๆ จี่ใส่ไข่ ลูกก้อนละ 10 บาทครับผม ข้าวจี่เพิ่นครับผมพี่น้อง โซนหลังเทศบาลครับผม คันยามสายๆ มากะ พ่อค้าแม่ค้าเพิ่นขายดี ผู้คนเพิ่นก็กลับจั่งซี้นะครับผม อาหารทะเลสิได้ขายดีพี่น้อง ว่าอาหารทะเลพวกปลาหมึก พวกกุ้งจั่งซี้นะครับ อาหารกุ้ง อาหารทะเลขายดี บ่ว่าจะเป็นแมลงจั่งซี้นะ นี่ครับ ครับผม โซนหลังเทศบาลครับพี่น้อง กุ้งนี่ขายดีแฮง กิโลละ 200 กว่าบาท แล้วแต่ไซส์ครับพี่น้อง แล้วแต่ไซส์เด้อ บ่ว่าจะเป็นแมลงรวม แมงดักแด้จั่งซี้นะครับ ทุกสิ่งครับผม อาหารสุกครับผม โซนตอนนี้ เป็นอาหารสุก ผัดไทยครับ ของอยู่ของกินหลาย ผัดไทย ปิ้งไก่ครับผม โซนทางนี้บ่ว่าจะเป็นปิ้งไก่ ลาบหมูครับผม หมกปลาซี้ มีเบิด ของอยู่ของกินกับพอเรา บ่ว่าจะเป็นส้มปลาครับผม ส้มปลาก็มี ลาบหมู ส้มปลาจานบักใหญ่เลย ส้มปลา ส้มปลา ปิ้งนก ปิ้งหมู ปิ้งไก่ ปิ้งตับครับ ของอยู่กินหลายแฮงพี่น้อง อาหารสุกครับผม โซนทางนี้ เนื้องัวเผาครับพี่น้อง เป็นชุดต้มก็มี ชุดต้มชุดละ 100 บาทครับผม เนื้องัวเผาเพิ่นเลยสดๆ เลย บ่ว่าจะเป็นเนื้องัวเผา หัวก็มี พวงนุ่มขายดีครับผม มีทั้งแบก มีทั้งหามครับพี่น้อง หมากเคี้ยวของผู้เฒ่า ไม้อ่อยไฟครับผม โซนทางนี้ ข้าวคั่ว ที่เพิ่นคั่วให้แล้วนะ บ่ว่าจะเป็นบักพริกผง ข้าวคั่ว ว่าซั่น บักพริกแห้ง ขนมจีน กระติบข้าว มะนาวครับผม โซนทางนี้ โอ้ย ของอยู่ บักเขือ มะเขือก็มี มะเขือตำส้มครับผม มะเขือตำส้ม ทางโซนทางนี้เป็นถุง ถุงละ 20 บาท มีเด้อพี่น้องเด้อ หลายแฮง เขืองามแฮงอีหลี เป็นถุงเพิ่นก็มี เป็นถุงละ 20 บาท ที่เพิ่นอันนี้แล้วนะ ปลาแก้วเห็ดอ่อนๆ ครับผม โซนทางนี้ เห็ดบดเป็นจาน จานละ 50 บาทครับ เห็ดอ่อน เห็ดอ่อนๆ เลย ชุดแกง ชุดหยังเพิ่นก็มีนะครับผม น้ำยานาง บ่ว่าจะเป็นเห็ดแมงดักแด้นะครับ สะออนกบนะพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นกบ กบ หมากหอย ปลาไหลครับผม เต็มเลย ผู้ใดมักเอาไปแบบไปผัดเผ็ดจั่งซี้นะครับ กบแห้งก็มี กบที่เพิ่นตากแห้ง บ่ว่าจะกบสดๆ ก็มี กบที่เพิ่นลอกหนังให้แล้ว หมากส้มครับพี่น้อง ส้มโอครับผม โซนทางนี้เห็ดบดอ่อนๆ หมากพร้าว แมงจีหล่อหรือแมงจีโปมครับผม มื้อนี้พี่น้อง หมากกล้วยก็ยังคือเก่าอยู่ครับ หมากกล้วยมันก็ได้ ไว้จะเฮ็ดกล้วยฉาบปะ ก๋วยจั๊บพี่น้อง ก๋วยจั๊บหมูแดง บ่ว่าจะเป็นข้าวผัด ผัดเผ็ดปลาดุกจั่งซี้ก็มีครับผม หลายแฮง หมากกล้วยโซนนี้ โซนทางนี้ส่วนใหญ่จะเป็นพวกหมากกล้วยหมากหยังซี้นะครับ ผู้ใดก็ไปเฮ็ดกล้วยฉาบ กล้วยหวีได้ 25 บาท อันนี้หวีได้ 30 บาทนี่ แล้วแต่ไซส์พี่น้องเลย บรรยากาศครับผม ผู้สนับสนุนครับผม กล้วยส่วนใหญ่เพิ่นจะเอาไปใส่แบบรถมารับเอาไปเต็มเลย เอาไปเฮ็ดกล้วยฉาบจั่งซี้นะครับผม ไปเฮ็ดก้อยสาบก็มี โอ้ย มื้อนี้คนมาหลายอยู่พี่น้อง เป็นวันหยุดนำ หยุดชดเชย ผู้สนับสนุนนะครับผม โอ้ย พี่น้องเอ้ย มาเลาะเด้อพี่น้องเด้อ ตลาดนัดไทยลาว อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนมครับพี่น้อง มีอยู่ 2 วัน มีอยู่ 2 วันครับผม พี่น้องผู้ใดเดินเมื่อยนี่ก็มาเลยพี่น้องเลย ข้าวเปียกก็มี กาแฟก็มีครับผม อยู่ในโซนนี้ พี่น้องเพิ่นเดินมาตลาดนัดไทยลาว อย่าคิดว่าบ่อึดแนวอยู่แนวกินพี่น้อง กินแบบสดๆ เลย ว่าสิเป็นต้มเนื้อสดๆ เลย ถ้าย่างเมื่อยเลาะเมื่อยเนี่ยพี่น้องมันก็มาแวะกินข้าวนะครับ แบบสดๆ เลย ของอยู่ของกินครับ